สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทางช่องสาระดีมีประโยชน์ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับ สำหรับในคลิปนี้ขอนำเสนอบล็อคโคลี่ กับ เจ็ด คุณประโยชน์เกินคาด บล็อคโคลี่เป็นผักที่หลายคนรู้จัก เพราะตอนนี้เป็นที่นิยมนำมาประกอบอาหารครับ บล็อคโคลี่นั้นเป็นผักสีเขียวเข้ม ที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิด มีถิ่นกำเนิดอยู่ทวีปยุโรปตอนใต้ ลักษณะลำต้นอวบและหนา ดอกเป็นช่อ ขนาดใหญ่ ใบกว้าง ริมขอบใบหยัก เปลือกจะมีลักษณะที่เหนียวและก็แข็งครับ การทานบล็อคโคลีสามารถทานได้ทั้งแบบสด และก็ผ่านความร้อนครับ ซึ่งส่วนมากเราจะนิยมนำไปประกอบอาหาร เช่น นำไปผัด หรือลวกและก็นึ่งครับ แต่บล็อคโคลีนั้นหากโดนความร้อนนานๆ จะทำให้เอนไซม์ที่จำเป็นต่อการต้านมะเร็งในบล็อคโคลีหายไปได้ครับ ฉะนั้น การผ่านความร้อน ทุกท่านก็ต้องคำนึงว่าไม่ให้นานเกินไปนะครับ เพื่อที่จะคงคุณค่าสารอาหารในบล็อคโคลีให้ได้มากที่สุดครับ เรามาดูสรรพคุณของบล็อคโคลีกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง หลายท่านก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ สรรพคุณข้อที่หนึ่ง บล็อคโคลีมีสารกลูตาไทโอน ที่มีส่วนช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิต และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน และโรคหัวใจได้ด้วยครับ สรรพคุณข้อที่สอง บล็อคโคลีช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งจากงานวิจัยในต่างประเทศได้ค้นพบสารประกอบตัวหนึ่งในบล็อคโคลีที่มีสารออกฤทธิ์คล้ายยาที่ใช้ในการรักษาโรคอัลไซเมอร์ครับ สรรพคุณข้อที่สาม บล็อคโคลีจะช่วยป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม เพราะในบล็อคโคลีมีสารซัลโฟราเฟน ซึ่งมีผลต่อการช่วยชะลอการพัฒนาของโรคข้อเข่าเสื่อมได้ครับ สรรพคุณข้อที่สี่ สารฟลาโวนอยด์ในบล็อคโคลีจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย และความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ครับ สรรพคุณข้อที่ห้า ในบล็อคโคลีมีวิตามินซีสูง จึงสามารถช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ต้านอาการหวัด และวิตามินซียังเป็นตัวสร้างคอลลาเจน จึงสามารถช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงได้ครับ สรรพคุณข้อที่หก เบต้าแคโรทีน ที่มีในบล็อคโคลีจะช่วยบำรุงและรักษาสายตา ป้องกันการเกิดโรคต้อกระจกได้ด้วยครับ สรรพคุณข้อที่เจ็ด บล็อคโคลี่จัดเป็นผักที่มีโฟเลตสูง ซึ่งใน หนึ่งร้อย กรัม มีโฟเลตสูงถึง หกสิบสาม ไมโครกรัม ซึ่งโฟเลตนั้นจำเป็นต่อคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ครับ เพราะมีผลต่อการป้องกันการพิการของเด็กทารก อีกทั้งยังช่วยบำรุงครรภ์ให้ทารกแข็งแรงอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับสรรพคุณทั้งเจ็ดข้อของบล็อคโคลี่ เมื่อรู้คุณประโยชน์ของบล็อคโคลี่แล้ว หลายท่านก็คงอยากจะหามาทานกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไงก็ขอให้ทานกันให้อร่อย และได้สุขภาพกันทั่วหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมนะครับว่า สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ เราต้องลงมือทำครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ